ย้อนคำทำนายหมอปลายเผยถึงสถานการณ์บ้านเมือง นายกคนใหม่ จากกรณีเกิดจุดเริ่มเปลี่ยนแปลงทางการเมือง ที่ส่งผลให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ โดยศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์รับวินิจฉัยคำร้องฝ่ายค้าน ปมวาระนายก แปด ปี พร้อมมติ ห้าต่อสี่ สั่งบิ๊กตู่หยุดปฏิบัติหน้าที่ ทำให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณผงาดนั่งรักษาการนายกตามคิวนั้นเมื่อย้อนไปฟังคำทำนายของหมอปลายพรายกระซิบ ขณะเดินทางกลับมาประเทศไทย พร้อมด้วยภิกษุณีเจ้าอาวาสจากศรีลังกา เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม ได้ทำนายสถานการณ์บ้านเมืองไทย ไว้จะดีขึ้นไหมว่า ท่านยมบอกว่า สิบเจ็ด นี้ ลองตามข่าวดูว่ายังไง น่าจะมีข่าววงในหลุดออกมา เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงบ้าง แต่ว่า สิบเจ็ด นี้น่าจะมีข่าวชัดๆ แต่น่าจะช่วงประมาณเลข ยี่สิบ เป็นต้นไป ก็จะได้รับรู้เรื่องของการตัดสินใจว่าเขาจะยังไม่ไป เมื่อถามว่าการเมืองคือวังวนเดิม หมอปลายตอบว่าวังวน ถึงแม้จะเปลี่ยนคน แต่ก็รูปแบบเดิม เพราะฉะนั้นการตัดสินใจหลังจากนี้ เราก็เตรียมตัวไว้เลยว่า พื้นฐานความคิดเขาอะไรอยู่ แต่คนใหม่ๆที่อยู่ในกลุ่มเดิม ก็จะขึ้นมาเพื่อสร้างความหวัง ถามว่าหวังได้ไหม ภาพดีมากเลยช่วงแรก แต่หลังจากนั้นก็จะเห็นว่ามันอยู่ในลูปเดิมเหมือนเดิม ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ